อยากจะปั้นหุ่นรับปีใหม่กันใช่ปะได้นะครับ วันนี้ให้ห้าทิปไปนะครับ ที่มันทำตามได้ง่ายๆเลยนะครับ ไม่มีอะไรนะครับเพียงแต่ว่ามีวินัยเท่านั้นเอง เพราะว่าน้ำหนักตัวและความอ้วนนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยมันเกิดจากพฤติกรรมนะที่เราทำจนเป็นนิสัยนะครับ ไม่ได้เกิดจากเคราะห์กรรมพลาดยังไงนะครับ ห้าทิปง่ายๆเลยนะครับ ที่อยากจะแนะนำให้น้องๆนะครับ ลองไปทำตามกันนะครับ อันแรกเลยนะครับ กินโปรตีนเพิ่มขึ้น โปรตีนมันทำให้อิ่มนานมันคงมวลกล้ามเนื้อและการเผาผลาญได้ดีขึ้น แต่ทริปมันง่ายๆก็คือว่าทำไงให้มีทุกมื้ออาหารเนี่ยต้องมีโปรตีนอยู่นะครับทำได้เนี่ยลดได้นะ อันที่สองเนี่ยเลือกกินแป้งดีนะครับ อย่าตัดแป้งนะครับ อย่างงดแป้งนะครับ มันยังมีประโยชน์มาก เพราะมันเป็น อาหารที่ให้พลังงานหลักนะครับเพียงแต่คุณเลือกกินแป้งดีนะครับ แป้งดีเป็นแป้งยังไงนะครับ แป้งที่มันไม่ค่อยหวานนะครับ แล้วก็แปรรูปน้อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นทริปของการเลือกกินแป้งก็คือพอเรากินโปรตีนนำเสร็จปุ๊บเลือกกินแป้งดีแล้วกินแค่พออิ่มนะครับ อันที่สามเลยนะครับ น้องเคลื่อนไหวให้ร่างกายให้มากขึ้นนะครับ เปลี่ยนพฤติกรรมที่ทำอยู่ในแต่ละวันให้มันมีเคลื่อนไหวมากขึ้นนะครับ อย่างออกกำลังกายเบาๆบ้างนอนดูทีวีอย่าไปนอนนิ่งๆนะขยับเนื้อขยับตัว ทิปที่สี่ก็คือดื่มน้ำเปล่าให้เพียงพอนะครับ มันจะช่วยเรื่องการขับถ่ายเรื่องผิวพรรณเรื่องระบบเผาผลาญเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทริปมานะคุณหากระบอกน้ำที่ระบุเวลาในการดื่มจะช่วยทำให้เราเนี่ยดื่มน้ำได้ตามเป้าหมายได้เร็วขึ้นนะครับ อันท้ายสุดนี่สำคัญสุดเลยนะครับ การนอนหลับให้เพียงพอนะครับ นอนหลับเนี่ยมีผลต่อการควบคุมฮอร์โมนหิวฮอร์โมนอิ่มฮอร์โมนที่มีผลต่อการเผาผลาญ แต่ทริปของมันนะครับนอนให้ได้ผลคือนอนห้องมืดสนิทไม่มีแสงไฟและไม่มีเสียงรบกวนนะครับ น้องๆเพื่อนๆลองไปทำตามดูนะครับ ปีใหม่นี้ผอมได้แน่นอนนะครับทำแบบนี้ต่อเนื่องยาวนานนะครับ